สวัสดีครับ เดี๋ยวมาทดสอบฟังก์ชันจูนอัตโนมัติของตัว Europe Gas กันนะครับ ให้เห็นกันจะๆเลยครับผม อันนี้คือนี่ครับดูค่า short long นะครับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือเพิ่งเริ่มใช้แก๊สเลยนะครับ ยังไม่มีกราฟจูน ยังไม่ได้ปรับเส้น เดี๋ยวดูการทำงานของมันนะครับ มันจะปรับของมันเองเลย เดี๋ยวรอมันทำงานนะครับ ใช้เวลานิดนึงก็เราขับของเราไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็เข้าที่ของมันเอง นะฮะกราฟมันเริ่มปรับขึ้นมาแล้วครับ ค่า short term long term จะค่อยๆขยับลงทีละนิดทีละนิด นี่คือระบบปรับจูนอัตโนมัตินะครับ อย่างการจูนแบบนี้เราไม่ต้องเสียบคอมเลยก็ได้นะครับ คือมันทำงานของมันเองเลย ไม่ต้องใช้คนจูนนะ เส้นสีเขียวจะเป็นเส้นปรับจูนที่มันปรับแต่งขึ้นมานะครับ มาแล้วครับ ค่า short term long term เหลือแค่ 6%แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะในการจูนแบบเทียบกับน้ำมันนะครับ โดยการตอนวิ่งน้ำมันนะครับ มันจะเก็บค่าไว้ก่อน แล้วเวลาเราวิ่งแก๊สนะครับ ตัวโปรแกรมจะดึงค่าพวกนั้นนะให้ไปเทียบกับน้ำมันที่เราเก็บไว้ก่อนหน้า นะครับเนี่ยค่ะค่า short term long term เนี่ยก็คือค่าชดเชยการเผาไหม้นะครับ มันจะค่อยลดต่ำลงเรื่อยๆ จนเข้าสู่สภาวะปกติ พอมันเข้าที่เข้าทางปุ๊บมันก็เลิกจูนละ จนกว่ามันจะเจออะไรที่ผิดปกติมันจะกลับมาจูนใหม่ วนเป็น loop แบบนี้นะครับ เนี่ยแต่กราฟเนี่ยทับกันหมดเลยครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนเลยครับ นะครับ จุด สีเขียวกลมๆนั้นเริ่มไปทับเส้นสีแดงเนี่ยค่า short term เหลือแค่3%ละ เนี่ยครับ short term บวก long term ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Europe Gas จะบวกกันให้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องบวกเอง มันจะดูง่ายครับ เวลาจูนก็ดูตรงนี้ได้เลย มันเป็นค่าที่รวมมันไว้ให้แล้ว ตัวนี้ระบบค่อนข้างฉลาดนะครับ มันจูนตัวมันเองได้ แล้วก็ใช้คำว่าจูนอัตโนมัติเต็ม 100% ได้เลย เพราะว่า เอาจริงๆ แค่ต่อคอมก็ตั้งค่าเองที่เหลือมันจูนของมันเองนะฮะ เนี่ยไม่มีบวกขึ้นไปเยอะๆแบบก่อนทำละ ที่เหลือเขาแค่ร้อยกราฟมันทับกัน มันจะค่อยๆเขี่ยไปเรื่อยๆของมันนะ เกินมันก็ลด ขาดมันก็เพิ่มนะครับ โอเค ก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมก็วิ่งกลับอู่แล้วก็ส่งลูกค้าไปใช้งานต่อละผมจะไม่จูนแล้วนะครับ Europe Gas คือแค่เอามาวิ่งนะครับ ผมเอามาวิ่งประมาณ 20-30 โลเลยเพื่อดูว่าระบบตัวนี้มันทำงานได้ไหม ถ้ามันทำงานได้สมบูรณ์ถึงจะปล่อยรถนะครับ ไม่ได้หมายความว่าระบบจูนเองแล้ว ผมจะติดตั้งเสร็จผมปล่อยลูกค้าไปเลยไม่ใช่นะ ผมมาวิ่งทดสอบด้วยว่าจูนอัตโนมัติตรงนี้ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงปล่อยรถ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเห็นภาพแล้ว เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ